ค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่าน เอฟ ซี ที่น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะทำคลิปเป็นผ้าฝ้ายค่ะในนี้เป็นคลิปผ้าไหมนะคะ ค่ะเป็นงานผ้าไหมค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ สีนี้เป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ สีเม็ดมะขามเข้มสีน้ำตาลนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ ของเก่าของโบราณนะคะ ค่ะ คุณแม่จะเรียกของเก่าของโบราณค่ะ ลายเก่าก็ลายเก่าลายโบราณค่ะ นานแล้วค่ะ คุณแม่ไม่ได้ผ้าพวกนี้มาค่ะ อยู่ที่ราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ สีน้ำตาลค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นสีเม็ดสีน้ำตาลเข้มนะคะ ค่ะ งานเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ นี่ก็งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ สีนี้ค่ะ เป็นสีแดงคลั่งค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาท เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ นานแล้วค่ะ คุณแม่เพิ่งได้มาอีกเนี่ยค่ะ เพราะว่า ไปแล้วคำทีท่านก็ทอค่ะ สาขาของท่านมีหลายค่ะ ท่านบอกว่ามีหลายแล้วก็ไม่ผ้าไม่พอกัน ก็ต้องรอคิวค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นผ้าสองตะกอทอมือนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สีนี้เป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ เป็นแดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะ งานเก่างานโบราณค่ะ สีพวกนี้เขาจะเรียกว่าลายเก่าลายโบราณด้วยค่ะ แล้วก็สีส่วนมากก็เป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ เป็นงานลายเก่าลายโบราณค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นผ้าไหมบ้านทางพุ่งทางยืนนะคะ งานสองตะกอทอมือนะคะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนเนี่ยค่ะ พวกนี้จะเนื้อหนานะคะ ส่วนมากให้แอดมินติดให้ค่ะ เขาจะกลับค่ะ เขาจะไม่ค่อย ค่อยชำนาญในเรื่องลายผ้าค่ะ ส่วนมากก็จะกลับหัวค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้มค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นสองตะกอทอมืองานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะ สีน้ำตาลก็ใช่ค่ะ เอาไปตัดกางเกงก็สวยตัดกระโปรงก็งามตัดชุดเดรสชุดแสกก็โอเคค่ะ ค่ะ ราคานี้พอหยิบพอจับพอซื้อพอหานะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ รหัสสามนะคะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ รหัสสามค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนสองตะกอทอมือนะคะ ค่ะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ผืนนี้นะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ นานแล้วค่ะ คุณแม่เพิ่งได้มาค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ อันนี้ขาวดำค่ะ ค่ะ เป็นงานขาวดำนะคะ เป็นผ้าขาวดำค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้ผ้าขาวดำก็โทรทักคุณแม่เข้ามานะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เป็นสองตะกอทอมือค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ ท่านไหนมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่เข้ามานะคะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องของคุณแม่นะคะ ค่ะ เป็นงานขาวดำนะคะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะ แจ่มทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านทางพุ่งทางยืนค่ะ งานไหมน้อยด้วยค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสีน้ำตาลนะคะ รหัสห้าค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นชุดได้ค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สองตะกอทอมือค่ะ นานแล้วค่ะ คุณแม่ไม่ได้มาค่ะ เพิ่งได้มานะคะ ค่ะ เป็นงานสองตะกอทอมือค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นสีน้ำตาลค่ะ ส่วนมากคนเก่าคนโบราณจะชอบทำเป็นสีโทนทึบๆนะคะ เพราะว่าใส่กับเสื้อขาวนี่สวยงามมากค่ะ ค่ะ สองตะกอทอมือค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ นี่ก็เป็นลายเก่าลายดอกมะลิค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ รหัสหกค่ะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็น ค่ะ เป็นงานเก่าค่ะ เป็นลายเก่าลายโบราณลายดอกมะลิค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เป็นงานสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นสีเม็ดมะขามค่ะ สีแดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ สวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนเนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะ รหัสเจ็ดก็ออกอมม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ สวยค่ะ เป็นหนังเนื้อหนาค่ะ เนื้อหนาค่ะ เพราะว่างานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ สองตะกอทอมือค่ะ เป็นไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักมาได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นสีม่วงนิดหนึ่งนะคะ คล้ายๆม่วงมังคุดค่ะ ค่ะ ออกอมม่วงนิดหนึ่งค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ เป็นงานสองตะกอทอมืองานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท สามร้อย บาทค่ะ พูดผิดนะคะ คุณแม่ซื้อมาแล้วพันสอง คุณแม่ก็ติดปากพันสอง ซื้อมาพันสอง คุณแม่ขายแต่พันสอง คุณแม่ต้องเก่งแน่ๆค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นสีม่วงค่ะ ม่วงพาณิชย์นะคะ รหัสแปดค่ะ เป็นลายดอกพิกุลค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ เป็นงานสองตะกอทอมือนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะ นิ่มสลวยมากค่ะ เป็นงานไหมบ้านทุ่งพุ่งยืนค่ะ ค่ะสองตะกอทอมือนะคะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะมากพื้นไหนชอบพื้นไหนทักเข้ามาได้ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะทักเข้ามาได้ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกมะลิค่ะ เหมือนกันนะคะ ดอกมะลิเล็กๆค่ะ ค่ะสามตะกอสองตะกอทอมือค่ะ เป็นงานสีเขียวนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพัน ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เป็นงานสองตะกอทอมือนะคะค่ะ สวยตลอดการงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ค่ะ ช่วงนี้ค่ะ เป็นงานบุญนะคะ งานบุญเยอะค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆใส่ออกงานบุญนะคะ ค่ะมองหาผ้าไหมสวยๆใส่ไปงานบุญเลยค่ะสองพันไอหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสะสองตะกอทอมือค่ะ ทักคุณแม่มาได้ค่ะ คนไหนชอบผืนไหนทักคุณแม่มาได้นะคะ คุณแม่ยินดีต้อนรับน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เป็นผ้า ไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะ เป็นงานเก่างานโบราณพวกนี้ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะ สวยแบบไทยๆนะคะ ใส่ผ้าไหมไทยนะคะ ค่ะ คุณแม่บ้านทุกท่านค่ะ ใส่ผ้าไหมไทยออกงานบุญงานบุญงาน งานบุญงานบวชค่ะ งานขึ้นบ้านใหม่ งานบุญกฐินงานลอยกระทงค่ะ มองหาผ้าไหมสวยๆนะคะ ค่ะ ใส่ออกงานบุญค่ะ คุณแม่บ้านทุกท่านค่ะ ค่ะหนึ่งพัน สามร้อยบาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ งานสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นงานขาวดำค่ะ เป็นสีขาวดำเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ เป็นงานขาวดำนะคะ เป็นลายขอเจ้าค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะมองดูอยู่ค่ะนั่งดูคุณแม่อยู่นะคะ โทรทักเข้ามาได้นะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะหนึ่งพัน สามร้อยบาทค่ะสองตะกอทอมือค่ะ เป็นงานสองตะกอทอมือนะคะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะท่านถามบอกว่าสองตะกอกับสามตะกอตัวไหนหนาบางค่ะ ค่ะสองตะกอก็หนาสามตะกอก็หนานะคะ อยู่ที่คนทอนะคะ ถ้าคนทอผ้าทำมือแข็งแรง ผ้าก็หนาทำมืออ่อนโยนผ้าก็บางนะคะ ค่ะมันไม่เกี่ยวกันกับสองตะกอสามตะกอเลยค่ะ เพราะว่าสามตะกอมันจะชัดด้านหนึ่งไม่ชัดด้านหนึ่งค่ะ ถ้าสองตะกอเนี่ยค่ะ ดูข้าง ดูข้างหนึ่งก็แล้วข้างหนึ่งค่ะ ไม่มีค่ะ ชัดทั้งสองด้านนะคะ ค่ะ ถ้าสองตะกอจะชัดทั้งสองด้านค่ะ แตกต่างกันอยู่ที่ การทอแค่นั้นค่ะ การทอทำให้มือหนักมือเบานะคะ แล้วก็ชัดด้านหนึ่งไม่ชัดด้านหนึ่งถ้าสามตะกอค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นสองตะกอทอมือค่ะ ค่ะ เป็นสีเม็ดมะขามเข้มนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ
ก็ลุงให้เรามา
ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เข้ากล้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับเข้ากล้องแล้ว
เออไปที่หลัง
สวัสดีครับลูก สวัสดีครับ ครับ เออ เก่งเก่ง เอ้ย เข้ากล้องกับคุณยาย เก่งคนเก่ง คนเก่งของยายนี่ ครับ แม่ยายทำนี่อยู่ลูกค่ะ อ่า อืม ค่ะ สาม สองตะกอทอมือค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เออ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 ออกออกออกเอาหลาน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 ออกไป มันจะไปตำกล้อง เสากล้องล้ม
เออเสีย เออตัวมันสิเจ็บ
ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ
มันสิ ออกอะไรว่า โซ่ก็ลุ่ง
ค่ะ เป็นสีเทาค่ะ พื้นนี้ค่ะ เป็นลายดอกพิกุลค่ะ เป็นสีเทามุกนะคะ สวยงามมากค่ะ งานสองตะกอทอมือค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ตัดกางเกงก็สวย ตัดชุดเดทชุดแสกก็งามนะคะ ค่ะ เอาไปตัดค่ะ ไปแต่งทรงค่ะ ตัดกระโปรงก็งามนะคะ หนึ่งพัน ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ เป็นสีทะเป็นสีเทามุกค่ะ ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ สวยตลอดการงานตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เป็นสี สีนี้เป็นสีเทามุกนะคะ เป็นลายดอกพิกุลเล็กๆค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ เป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนด้วยค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ หรือจะไปฝากญาติผู้ใหญ่ของเราก็ได้ค่ะ ไปฝากญาติผู้ใหญ่ไปฝาก ค่ะ ไปฝากคนเฒ่าคนแก่นะคะ บ้าน ค่ะเพื่อนสนิทมิตรแท้ของเราก็ได้ค่ะไปวันฝากวันเกษียณก็ยังดีนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นผ้าสองตะกอทอมือค่ะเป็นสีเม็ดมะขามนะคะ ค่ะสวยค่ะแต่ละผืนงามไปแต่ละบ่อยแต่ละผืนงามไม่เหมือนกันนะคะเราชอบผืนไหนมักผืนไหนก็ ค่ะก็โทรทักคุณแม่ได้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจาง หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะนี่ก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักค่ะนี่ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะเป็นสีแดงเม็ดมะขามค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะลายก็สวยนะคะส่วนมากส่วนมากผ้าพวกนี้จะทำแต่ลายเก่าลายโบราณแล้วก็ไม่เล่นหลากหลายสีนะคะจะเป็นทำโทนสีเพียวๆนะคะ ค่ะผ้าโซนนี้ค่ะมันจะมีกลุ่มหนึ่งทอผ้าโซนแบบนี้ค่ะแบบ แบบแบบไม่เล่นสีค่ะจะไม่เล่นหลากสีนะคะเป็นโทนสีเพียวๆค่ะ ค่ะถ้าทำสีไหนก็ทำแต่สีนั้นไปเลยค่ะแล้วก็มัดไหมขาวค่ะ ค่ะนี่ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะเนื้อผ้าหนาแน่นค่ะ ค่ะนี่ก็ ผืนนี้ก็เป็นสีแดงเม็ดมะขามเหมือนกันนะคะ ค่ะเป็นแดงเม็ดมะขามค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าลายฟองน้ำค่ะสวยมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ น้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์นะคะ ค่ะเป็นผ้าค่ะลายฟองน้ำค่ะ ค่ะเป็นผ้าสองตะกอทอมือนะคะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะกดติดตามค่ะเวลาคุณแม่ทำคลิปแล้วก็มันจะได้ส่งสัญญาณไปทางฝ่ายผู้ชมฝั่งทางคุณแม่บ้าน เอฟ ซี ของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะสีนี้เป็นสีออกสีกลีบบัวนะคะ ค่ะสีกลีบบัวค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางแต่งานผ้าไหมนี่แหละค่ะสองตะกอทอมืองานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ หนึ่งพันสองร้อย บาท หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะคุณแม่พูดติดด้วยนะคะเพราะว่าคุณแม่ซื้อมาพันสองคุณแม่ก็เลยติดปากค่ะ คุณแม่ขายพันสองเท่าเดิมคุณแม่คุณแม่เก๊งนะคุณแม่คุณแม่ต้องพันสามค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะเป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะขึ้นมาถ่ายข้างบนก็นกก็ขึ้นมาข้างบนด้วยค่ะนกเยอะบ้านของคุณแม่ค่ะนกเยอะมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะเป็นสีกลีบบัวค่ะลาย ลายเก่าลายโบราณของเรานี่แหละค่ะส่วนมากก็จะทำแต่ลายแบบลายไม่เล่นสีไม่หลากสีนะคะ อ่าผืนนี้ก็เป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะโทรทักคุณแม่ได้ค่ะเป็นผ้าสองตะกอทอมือค่ะ ค่ะงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ผืนนี้ก็เป็นสีเทาค่ะโอ้ยเป็นสีดำค่ะขาวดำนะคะงานขาวดำค่ะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามาได้ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะดูผืนไหนก็สวยนะคะ ค่ะเป็นงานขาวดำค่ะผืนนี้ค่ะขาวดำนะทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะคุณแม่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สวยแบบไทยๆงามแบบไทยๆใส่ผ้าไหมไทยนะคะคุณรัสตรีไทยสวยแบบไทยๆต้องใส่ผ้าไหมไทยนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เป็นสี ออกโทนสี จะแดงก็ไม่เชิงแดงนะคะ ค่ะ ค่ะแดงก็แดงแบบแดงไม่สดนะคะแดงแบบทูโทนนะคะแดงแบบเรียบๆค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะผ้าสองตะกอทอมืองานไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ค่ะสวยแจ่มทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะ งานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ เป็นสองตะกอทอมือค่ะ ยังมีกลุ่มพวกนี้ทอผ้าไหมพวกนี้อยู่นะคะ กลุ่มพวกนี้ค่ะ เพราะว่างานตัวนี้ค่ะ จะได้ไหมมาจากข้างในค่ะ ค่ะ เป็นไหมมาจากข้างในท่านช่วยนะคะ คุณแม่หลวงของเราช่วยค่ะ ช่วยกลุ่มแม่บ้านพวกนี้ค่ะ กลุ่มทอไผ่กลุ่มทอผ้าไหมพวกนี้ช่วยมานานแล้วค่ะ คุณแม่ถามเขาบอกว่าช่วยมานานแล้วค่ะ เขาได้ไหมมาจากข้างในค่ะ ค่ะ โครงการของแม่หลวงให้ค่ะ เป็น เป็นไหมเอามาทอแล้วก็ ให้ขายแบบราคาย่อมเยาค่ะ ไม่ให้ขายแพงนะคะ ค่ะ ปกติไหมบ้านพุ่งยืนนะคะ ราคานี้จะไม่ได้นะคะ ตัวนี้ท่านบอกว่าไหมมาโครงการของแม่หลวงให้ค่ะ ค่ะ ถึงได้ทอราคานี้ได้ค่ะ อันนี้สีนูดค่ะ สีพาสเทลค่ะ ค่ะ เป็นสีพาสเทลนะคะ จะให้ออกเป็นชมพูก็ไม่เชิงชมพูเท่าไหร่นะคะ เป็นนูดๆค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สีนูดนะคะ ค่ะ ตัดกางเกงก็สวย ตัดกระโปรงก็งามนะคะ ค่ะ ไปตัดชุดแสกชุดเดทก็สวยค่ะ ค่ะ แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะ สีนี้สีนูดนะคะ สีพัดเทลค่ะ ไม่เชิงชมพู ไม่เชิงกะปิค่ะ พออมๆกันนะคะ เหมือนกลีบบัวค่ะ เป็นกลีบบัวเนาะ ดูแล้วเป็นสีกลีบบัวค่ะ ค่ะ อ่า เอาไปใกล้ๆ ด้านในก็ออกสีทึบค่ะ อ่า พอดีแล้วค่ะ กล้องอยู่ขนาดนี้พอดีค่ะ ค่ะ เป็นกลีบบัวค่ะ มองแล้วเป็นกลีบบัวนะคะ ค่ะ กลีบบัวสีพัดเทลค่ะ ค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืน งามทุกผืน แจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะ ค่ะ สวยตลอดกาล งามตลอดปี สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ ตัดกางเกงก็สวย กระโปรงก็งามค่ะ อืม เป็นสีกลีบบัวนะคะ คุณแม่ดูแล้วค่ะ ดูตามภาพค่ะ ค่ะ นี้ก็ดำค่ะ งานขาวดำนะคะ ส่วนคุณแม่ก็ งานขาวดำก็ขายดีตลอดนะคะ เพราะว่า งานขาวดำนี่ค่ะ มันจะ ค่ะ พูดแบบง่ายๆค่ะ ภาษาบ้านเฮาค่ะ ค่ะ ก็เกิดแก่เก็บตายมาเรื่องธรรมดา เรื่องปกตินะคะ ค่ะ งานขาวดำนี่ ผ้าถุงขาวดำ ผ้าไหมขาวดำนี่ก็ ค่ะ พอซื้อพอหาค่ะ พอซื้อพอหา พอหยิบพอจับไว้นะคะ ค่ะ ส่วนมากก็ พากันวิ่งหาค่ะ มันจนตัวมาก็วิ่งหานะคะ ติดบ้านติดเมืองไว้เลยค่ะ ติดบ้านไว้เลยนะ คู่บ้านไว้เลยนะ คุณแม่ค่ะ เกิดแก่เก็บตายเป็นของธรรมดาเนาะ มัน มันไม่ ไม่เลือกวันค่ะ ค่ะสีงานขาวดำนี่ก็ ค่ะสนไหนสนใจก็โทรทักคุณแม่เข้ามาได้ค่ะ ค่ะอยากได้งานขาวดำค่ะเป็นดอกพิกุลเล็กๆค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสามร้อยบาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ น้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านค่ะเป็นงานขาวดำนะคะ ค่ะรหัสยี่สิบเอ็ดนะคะเป็นงานขาวดำค่ะหนึ่งพันสามร้อยบาทค่ะเป็นงานไหมบ้านพุ่งยืนค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามมาตลอดนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ